คือเปิ้ลเนี่ย โตที่เกิดที่กรุงเทพแต่มาโตที่นนทบุรี แล้วก็อยู่ที่ตำบลตลาดขวัญตั้งแต่อายุ 9 ขวบจนปัจจุบันเนี้ยอายุ 46 นะคะ ก็ ถือว่า มีความรักใน จังหวัดนนท์แล้วก็คนนนทบุรี ส่วนในเรื่องของประชาชนที่เปิ้ลได้ช่วยประชาชนในจังหวัดนนทบุรีก็ จะเป็นเรื่องเวลาประชาชน ไป แจ้งความร้องทุกข์ ที่สภ.ในพื้นที่นนทบุรีนะคะ ถ้า มีความล่าช้าในทางคดีหรือไม่มีทนาย ที่ ดูแล เปิ้ลก็จะ ช่วยเหลือค่ะแต่ว่าไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรแต่ว่าอันนี้ เปิ้ลก็เพิ่งเริ่มทำแต่จริงๆงานของเปิ้ลก็เป็นงานที่ อยู่กับชาวบ้านมาตลอด ให้ความ ช่วยเหลือทางด้านกฎหมายมาตลอดนะคะ ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่ จะลองมารับใช้พี่น้อง ตำบลตลาดขวัญจังหวัดนนทบุรีนะคะ ถ้าได้เป็น เปิ้ลก็เชื่อว่าเปิ้ลจะทำให้คุณภาพชีวิต ของพี่น้องในตำบลตลาดขวัญมันอาจจะเป็นคำปกติที่เราได้ยินแต่อันนี้เปิ้ล มั่นใจ ในตัวเองแล้วก็ความสัตย์ซื่อข้างในของตัวเองว่า เปิ้ลมีความตั้งใจ ที่จะช่วยให้ชีวิตคนอื่น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะขอบพระคุณค่ะ